สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ แพ็คจัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะคะ เห็นคลิปนี้แล้วทักแม่ค้ามาได้เลย ก่อนบ่ายโมงนะคะ แม่ค้าเร่งแพ็คจัดส่งให้วันนี้ สั่งปุ๊บส่งปั๊บนะคะ คลิปนี้จะเป็นโปรเคลียร์ตู้ให้ ไม้หลักสิบทุกต้นนะคะ 40 50 60 เท่านั้นนะคะ ส่งเหมือนเดิมโอนเหมาเหมา 40 บาท ปลายทางเหมาเหมา 60 บาทนะคะ เนื่องจากเป็นไม้หลักสิบขั้นต่ำแม่ค้าขอสัก 3 ต้นขึ้นไปแพ็คจัดส่งให้เด้อนะคะ 3 ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ เอาไปทำเป็นฟอร์มกอได้เลยลูกค้า ช่วงนี้อากาศหนาวผ่านพ้นไปแล้ว เรามาฟอร์มไม้ใส่กอใส่กระถางใหญ่ๆ เอาไว้เชยชมกันยามที่เป็น หน้าร้อน มันจะเป็นแบบร้อนชื้นเนาะ มันร้อนบ้างฝนตกบ้างอย่างเงี้ย บอนสีมันชอบนะคะ ชอบอากาศข้างบนอบอ้าว ด้านล่างชื้นๆ เอาน้ำรองก้นกระถางไว้ตลอดเขาจะแทงหลอดใหม่ได้ดีนะคะ หลักสิบทุกต้นเนาะ ค่าส่งแจ้งไปแล้ว สนใจต้นไหนนะคะ จดชื่อบอนที่ต้องการนะคะ อยากได้กี่ต้น เสร็จแล้วโทรหาแม่ค้าได้เลยที่เบอร์ 0805194988 เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ แพ็คให้อย่างดีจะปลอดภัยหายห่วงส่งให้ทั้งกระถางแบบนี้นะคะ ไปทั้งกระถางแบบนี้เลยนะคะ ไปถึงแล้วก็พักน้องไม้ไว้สัก1คืน นะคะ 1-2 คืนก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยไป up size กระถาง ขึ้นกระถางที่ใหญ่กว่าเดิมได้นะคะ ไปทำเป็นกอก็ได้ หรือจะ up size กระถางขึ้นต้นเดียวก็แล้วแต่ลูกค้า จะทำเป็นกอแบบ2ต้น 3 ต้น 5 ต้นได้หมดนะคะ ไม้รากทะลุกระถางหมดแล้ว ล้นฟอร์มกระถาง4มากๆแล้ว พอเวลาไปขึ้นกระถางใหม่ แล้วถ้ารากมันกินดินติดดินใหม่ปุ๊บไม้มันจะโตอีกเท่าตัวหนึ่งเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มีเป็นโปรเคลียร์ตู้ เดี๋ยวมาดูกันมีบอนสีชื่ออะไรบ้างของโปรเคลียร์ตู้วันนี้เนาะ ใบก้ามปูนะคะของแม่ค้าหมด นะคะ ใบก้ามปูหมด ถ้ามีของมาอีกเมื่อไหร่ หรือว่าพร้อมจำหน่ายเมื่อไหร่แม่ค้าจะแจ้งอีกทีนะคะ ช่วงนี้แม่ค้าขอกักเอาไว้ใช้เองนะคะ กักไว้ใช้เองด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีไม้ เห็นว่ามันโตแล้วอ่ะ มันหมดหนาวแล้วมันจะโตพุ่งพรวดไวมากแม่ค้าก็ต้องขึ้นไม้ใช้ขึ้นไม้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ปลูกใหม่อีกด้วยนะคะ ไปดูกันคลิปนี้มีอะไรบ้าง ตัวยามีจำหน่ายอยู่เด้อ มีสตาร์เกิลจีนะคะ ซองละ 45 บาท กับ ยากันเชื้อราจะอยู่ที่ซองละ 30 บาทนะคะ แล้วก็ชุดปากกาจะอยู่ที่ชุดละ 30 บาท จะเป็นปากกา1แท่งกับป้ายชื่อ 10 อัน แต่ถ้าใครอยากได้ปากกาก็ได้จะอยู่ที่แท่งละ 15 บาทอย่างเดียวก็ได้ เผื่อใครมีกระป๋องแป้งหรือฟิวเจอร์บอร์ดทำป้ายแล้วก็ซื้อแต่ปากกาได้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้นะคะ คู่ไปกับบอนสีได้เลย ลืมหยิบตัวยามาลูกค้านะคะ ถ้าใครเคยซื้อหรือเห็นหน้าค่าตาอยู่แล้วก็สั่งเอาได้เลยนะจ๊ะ มาเริ่มกันที่ต้นนี้ค่ะ มีชื่อว่าสีมหาโพธิ์นะคะ 40 บาท กัดสีมาแล้วเห็นไหม รากทะลุแล้วไป up size กระถางได้ ไปใส่เป็นกอรวมกันก็ได้ ขึ้นกระถาง 9 นิ้ว 10 นิ้วก็ได้นะคะ สีมหาโพธิ์ 40 บาท ต้นนี้ชื่อบันดาลทรัพย์นะคะ 40 บาทมี 2 ต้น หน้าสวยหน้าชัดนะ พื้นสีเสมอกันดีดีงานกระดูกสวยชัดเจนมีแค่ 2 ต้นนะคะ ไม้บางต้นก็มีจำนวนจำกัดลูกค้าบางต้นก็มีจำนวนเยอะ ก็ลองดูนะคะ ลองดูลองเลือกดูได้นะคะ ต่อมาทางด้านนี้ชื่อว่านายทองเหม็นตับวีรชนของเรา กัดสีสวยเต็มแม็กแจ่มเข้มขนาดนี้เลยเห็นไหมนายทองเหม็นนะคะก็ 40 บาทนะคะนายทองเหม็นมีจำนวนอยู่ 10 กว่ากระถางนะคะ สั่งซื้อกันได้เยอะนะคะ สั่งซื้อกันได้เยอะ แต่ถ้าอันนี้มีแค่ 2 อันนี้มีแค่ 2นายทองเหม็นมีเยอะอยู่ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้เป็นไกรทองนะคะ กัดหน้าส้มๆมาแล้วแบบนี้ โตขึ้นสะโพกกว้างๆเลย พื้นจะออกเป็นสีอมส้มกระดูกขาว กัดเม็ดสีออกขาวๆด้วย สวยเด้อไกรทองนะคะ 40 บาทเท่านั้น ด้านหลังตรงนี้หนุมานอมพลับพลาจ้ะ เอาไป 40 บาทเช่นเดียวกัน สูงนะ ไม้มันโตแล้วเขาไม่เรียกเบบี้นะลูกค้า ไซส์เนี้ยเขาเรียกว่าเป็นไซส์ที่จะไป up ฟอร์มกระถางได้แล้วอะรากมันทะลุหมดแล้วจ้ะ นี่นะคะ ไป up ขึ้น 8 ได้เลย ขึ้น 8 ขึ้น 9 ทำกอได้เลย ขึ้น 6 ก็ว่าล้นแน่นอน ขึ้น 6 ล้นนะคะ ถ้าทำกอขึ้น 8 ขึ้น 9 ไปเลยนะคะ หรือถ้ากอ 3 ต้น 5 ต้นใส่กระถางดินเผาก็ ขยายไซส์ไปเรื่อยๆได้นะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะ ชื่อว่านางสุชาดาตับพุทธประวัตินะ 40 บาทนะคะ นี่จ้ะนางสุชาดา นะหายากอยู่นะช่วงนี้โตขึ้นนางจะกัดหน้าสีออกชมพูพื้นขอบใบสีเขียวนะคะ 40 บาทมี 3 ต้นเท่านั้น ต่อมาตรงนี้ชื่อสีปราดนะคะ เมื่อก่อนนี้แพงมากนะ สีปราดหน้าสวยด้วยนะคะ กัดสีเข้มๆแจ่มๆแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่จ้ะหน้าเข้มมาแล้วแบบนี้เลยไปอัพกระถางเอาเด้อ40 บาทมีแค่ 6 ต้นนะสีปราด ด้านหลังตรงนี้เป็นชินบัญชรนะคะ เป็นไม้เก่านะ ไม้เก่าเลยชินบัญชรเริ่มกัดสีมาแล้วแบบนี้อยู่ที่ 40 บาทเช่นเดียวกันมี 6 ต้นนะคะ รับกี่ต้นแจ้งเลยลูกค้าแม่ค้าคิดค่าส่งเหมาเหมาเท่านั้นนะคะ ขั้นต่ำขอ 3 ต้นขึ้นไปจัดส่งให้โอนเหมาเหมา40 ปลายทางเหมาเหมา60 บาท จะรับ 5 ต้น 10 ต้นแล้วแต่ลูกค้าเลยค่าส่งไม่ได้มีบวกเพิ่มไปกว่านี้นะคะ สั่งกันเข้ามาได้เลยแม่ค้าพร้อมส่งให้วันนี้แพ็คให้อย่างดี รับประกันต้นไม้ให้ทุกต้น ถ้าเกิดการเสียหายจากการแพ็คของแม่ค้าแม่ค้ายินดีเคลมให้นะคะ ปลอดภัยหายห่วงไร้กังวลแน่นอนใครเล็งๆจดๆจ้องๆคลิปนี้ นะคะ F ได้เลยลูกค้าหลักสิบทุกต้นนะอยากลองฝีมือในการแพ็คของแม่ค้าก็แกล้งๆสั่งไปสัก3ต้นก่อนก็ได้เผื่อใครเล็งมานานดูมานานไม่ได้อุดหนุนกันสักทีนะอยากจะอุดหนุนนะคะไม้หลักสิบแล้ววันนี้โปรเคลียร์ตู้มารีบสอยกันได้เลยจ้ะต่อมานะคะต้นนี้มีชื่อว่านารีบูรพาเป็นไม้ป้ายนะคะเป็นไม้ป้ายมีแค่3ต้น up size กระถางได้ลูกค้ารากทะลุทะลวงหมดแล้วทุกต้นนะคะเนี่ยรากมันมาหมดแล้วทุกต้นนี่บางอันก็ยาวๆนะคะนารีบูรพา50 บาทนะจ๊ะมีแค่3ต้นเท่านั้นต่อมาด้านหลังตรงนี้ชื่อว่าองค์หญิงทอฝันติดด่างมาแล้วทุกต้นลูกค้าไป up size เอาได้เลยนะคะ50 บาทเท่านั้นนะคะมีอยู่6ต้นองค์หญิงทอฝันนะคะฟอร์มกำลังสวยเรียกฟอร์มกำลังแบบ up size กระถางเลยอะลูกค้ารากทะลุทะลวงแล้วนะคะ ด้านล่างตรงนี้เป็นชายชลจ้าป้ายแดงมาแล้วทุกต้นเด้อเอาไป50 บาท เอาไป50 บาทนะคะชายชลดูความสูงนะคะความสูงประมาณนี้เลยรากทะลุออกมาข้างบนแล้ว ชายชลนะคะ50 บาทป้ายแดงมาแล้วเข้มๆแจ่มๆแบบนี้เลยจ้ะ ขยับมาตรงนี้หน่อยนะคะก้านแดงๆก้านแดงๆแบบนี้เลยมีชื่อว่าพรหมฤาษีนะคะให้อยู่ที่50 บาทมีแค่3ต้นนะคะพรหมฤาษีไปทำกอได้เลยไม้ตัวนี้สวยนะ ป้ายมาแล้วแบบนี้แล้วโตขึ้นเขาจะกัดดอกกัดลายออกสีขาวๆนะคะพื้นเขียวดอกขาวแล้วก็มีความป้ายแบบนี้นะจ๊ะ พรหมฤาษีนะคะนี่เป็นไม้เก่าเหมือนกันต้นละ50 บาทมี3ต้น ถัดมาตรงนี้นะคะพื้นเขียวเข้มๆตัดกับสีแดงเข้มๆแบบนี้เลยชื่อว่ารัตนสินนะจ๊ะรัตนสินก็เอาไปที่50 บาทฟอร์มกำลังสวยไปทำกอเถอะลูกค้านะทำกอได้เลยอะหลักสิบเอาไป3ต้น เอาไป3ต้นได้ไม้กอเลยนะคะลูกค้า CF ขั้นต่ำขอ3ต้นนะใส่กอ3ต้น2ต้น5ต้นก็ได้แล้วแต่นะคะแล้วแต่ว่าเรามีไซส์กระถาง ขนาดไหนที่บ้านนะคะ แล้วก็ขยับมาตรงนี้นิดนึงชื่อว่านางสุจิตราพระนางสุจิตรานะคะ50 บาทมี3ต้นจ้ะกัดสีมาแล้วแบบนี้เด้อกัดสีมาแล้วนะคะมี3ต้น ด้านหลังอันนี้2ต้นนี้ก่อน2ต้นฝั่งนี้ชื่อหงดารุณนะคะนี่หงดารุณมี2ต้นจ้ะ50 บาทนะคะแล้วก็อันนี้มีต้นเดียวชื่อว่าพันท้ายนรสิงห์นะเริ่มจะมีต้นเล็กๆแทงขึ้นมาด้วยแล้วนะพันท้ายนรสิงห์จะมีต้นเดียวนะคะ50 บาท ขยับมาตรงนี้นะคะเป็นเจ้าสาวนะคะเจ้าสาวอยู่ที่60 บาทนะคะป้ายมาแล้วนะคะคัดฟอร์มติดป้ายมาแล้วแบบนี้เจ้าสาวมีอยู่3ต้น แล้วก็อันนี้ชื่อว่าปีกหงนะคะ ปีกหงให้ที่60 บาทนะ มีแค่3ต้นนะคะ ปีกหง ไม้ตัวนี้สวยจ้ะ โตขึ้นกัดลายพื้นสีสวยมาก แล้วก็ขยับมาตรงนี้ชื่อว่าเท้าทองอินนะคะ เท้าทองอิน60 บาท ติดด่างมาแล้วนะคะ มีแค่2ต้น อันนี้เป็นพลานทะเลจ้ะ พลานทะเลมีต้นเดียวนะคะ 60 บาท แล้วก็อันนี้จะเป็นแม่ฟ้าหลวง แม่ฟ้าหลวงออกแผลงๆแบบนี้นะ แต่ว่าติดด่างมาละ ออกแผลงๆแบบนี้นะ แต่ติดด่างมาแล้ว มีแค่2ต้นนะคะ แบ่งให้60 บาทนะจ๊ะ นี่นะคะ แม่ฟ้าหลวงนะ เรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้มีไม้ประมาณนี้เลย หลักสิบทุกต้นแล้วไม้ไซส์ฟอร์มพุ่งหมดแล้ว รากทะลุทะลวงกระถางนะคะ ไป up ขึ้น8ได้เลย ลูกค้าถ้าใครจะไป up แบบ1ต่อ1อ่ะ1ต้นต่อ1กระถางก็ขึ้น8ไปเลยลูกค้า แต่ถ้าใครจะทำกอก็ใส่สัก9นิ้วก็ได้นะคะ2ต้น9นิ้วนะคะ หรือ10นิ้วก็ไป3ต้นได้ก็แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าแหละนะน่าเก็บทุกต้นเลยนะคะ ไม้หลักสิบจะสนใจต้นไหน โทรหาแม่ค้าได้ 0805194988 นิสาพรบอนสีนะคะ ใครมีไลน์ก็ส่งรูปแคปรูป หรือว่าพิมพ์รายชื่อบอนสั่งซื้อทางไลน์ได้ ถ้าใครไม่มีไลน์ก็ยกหูโทรศัพท์โทรหาแม่ค้านะ 0805194988 ย้ำให้อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าทำการสรุปยอดแจ้งรอบส่งให้อย่างชัดเจนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะ เช่นเคยจะมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า